เวทีใหญ่เหรอ
เป็นไงฟ้าแหละ
เออเวทีใหญ่เวทีใหญ่
เวทีใหญ่ใช่ไหม <laughs> ไม่ยัง
สถานการณ์ค่ะ
พากันมานั่งเฝ้าหยัง
คนยืมขากล้องผมทั้งโทรศัพท์อ่านคอมเมนต์บ่ได้แม่โทรศัพท์
โอ้ โอ้คือใช้ประโยชน์ได้หลายแต่ว่า
อันนี้ก็ของพี่ร้อยค่ะ อันนี้ก็ของพี่ร้อย
โอ้
แล้วพี่ร้อย
ว่าแม่นมาจอบหลอดไฟไหม
พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศค่ะพ่ออีกจังหน่อยไปแต่งหน้านะคะ
เออ เอ
จังหน่อยไปแต่งหน้า
สิได้เตรียมตัวเด้อสิได้ขึ้นมา sound check อยู่เด้ มื้อนี้พี่บนจะ sound check สองก่อนลำอันนี้ นี่เห็นไปป้ายไฟใหม่กำลังมา จวดๆ
บักนาลามาแล้วบักนาลาโอ้ใช่ไหมเอาจากคนนะครับบักนาลา
โอ้ยได้โอกาสเนาะนี่ที่บักนาล่ะ
นี่ว่าสวัสดีบักนาลาวะ
ซ้ำนี่เก่าเนาะ
ตามนี้ก็เอา
เฮ้อ
ถ้าติดตามโลดทั้งช่องเพชรลำเพลินละ
โอ้
เร็วๆนี่ละ
บักนาลา
บักนาลาเนี่ย
โอ้นางนาลา
บอกแม่พ่อนแล้วว่าลุงช่องให้ข่อยเด้อสนอก
โอ้
บ่ตัดบ่ได้ได้ป่ะ
ฮะ <laughs> มาแล้วบักนาลา
นี่บักนาลาพระเอกบักนาลาเนี่ย
<laughs> นั่นน่ะเอ้าว่าอยากมาใกล้นะ ฮะใกล้ว่าได้เนาะ คนชิงลูกดิ ใกล้หนูบนว่าได้คนชิงลูกเด้ เออนั่นนะยิ้มไปยิ้มเนี่ยเออเออไปแล้วเออ
มานั่งน้ำข่อยพี่แม่
อยู่ใกล้หนูบนบ่ได้วะนะเออตื่นเต้นวะนะเออครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวออกมาแม่มาหาข่อยเนี่ย
เออเอาจวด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  โอ้ป้ายไฟงามเว้ย เออก็เปิดให้มันงามมึงทีเนาะ มันก็สิได้อ้างพี่น้องตัว มาแล้วบาลานแล้วครับอันนี้ บาลานแล้วพี่น้องบาลานแล้ว เอาเดี๋ยวเจ้าว่าเป็นไหนติดไปวะนี่ติดสุหลอดไปไฟอะเอาเบิ่งเอาเบิ่งดูโอ้งามไปวะนี่งามไป
งามครับ
เออ
ที่สองข้างเฮ็ดให้เวทีกว้างขึ้นกว่าเก่า
แม่นบ่
ครับ
โอ้แม่นแม่นดีแล้วเนาะเบิ่งนี่
นั่น มันเฮ็ดให้เวทีแบบสามมิติ
เออ ดูโอ้สามมิติ
ครับ
โอ้
เฮ็ดแบบสามมิติแบบเบิ่งข้างๆมัน
เออ
เบิ่งมีเสน่ห์ครับ
โอ้เอาไปย่างไปทางนั้นเอาไปตีทางนั้นให้เจ้าบ้านเนี่ยทางนี้โอเคไปนี่
ครับโอเคครับ
เออ <laughs> เอานี่นะเจ้าออกมาตีเวทีตีไฟเลยวันนี้เอาไอ้ลูซี่ไปทางไหนวะ
ดูที่คอตูม
คอตุ่มบ่เฮ็ดไว้แล้วคอตุ่มดิ
ครับ แม่นครับ
แล้วไปพ่อใหญ่ใช่เจ้าอ๋อแล้วแล้วมาเก็บรายละเอียดได้เด้อพ่อมองเสียเนี่ยบ่เงียบลงไงมันนั่นเงียบลงทับกันดีๆเออโอ้ขอบสะท้อนแสงเลยมันน่ะเห็นบ่โอ้ติดคือกันเลยเว้ย
งาม ครับ
ป้าดตัว
เฮ็ดให้เวทีกว้างขวางอีก
แม่นบ่
แม่นครับ
เออมามุมนี้มุมนี้ฮะ <laughs> นั่นน่ะนั่นน่ะไอออกโอ้นี่ฮอดไอออก
พูดอะเฮ็ดให้เวทีกว้างขึ้นนี่ครับ
แม่นบ่
ครับผม
โอ้เข้าท่าเว้ยเอาย่างไปมุมไกลยักบาทดูมามามาเอาไหมเฮาอย่าไปใกล้เขาหุ่นเขาไลฟ์สดอยู่บ่
โอ้
<laughs> แน่เขาไลฟ์สดอยู่อยู่ไกลบ่ได้ทางพี่เฮาเบิ่งมุมกว้างโอ้
โอ้
เนี่ยมุมไกล
กว้างกว้างมุมไกลกว้างครับ
โอ้มุมไกลกว้างมากเลยเนาะมันอ้าตัว
เฮ็ดให้เวทีกว้างกว่าเก่าครับ
ป้าตัวจะออกตีเวทีตีไฟโอ้ขอท่าดีแล้วเนาะบาลานซ์แล้วเนาะวันนี้เนาะ
ครับพนันกันครับ
โโอ้ยก็ขอบคุณผู้แล้วผู้ใหญ่ใจดีผู้แล้ว ผู้ให้ความสว่างไสว หลอดไฟตลอด3ฤดูกาล นี่ป้ายพรพิรดีนะครับป๋าสมบัติ GZ เนี่ย นะครับขอบคุณอีกเทื่อนึงเด้อผู้ใหญ่ใจดีครับป๋าสมบัติ GZ ครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ หลอดไฟหรือป้ายไฟให้ความสว่างไสวบนเวทีหมอลำเพชรลำเพลินตลอด3ฤดูกาลครับขอบคุณมากครับเจริญเจริญเด้อนะครับ โอ้ยจวด งาม
ครับผม
บ่ต้องเปิดเพราะว่าบ่ต้องเปิดแสงสีใส่ดอก เอาแต่
โอ้จังทีเลย
ตัวหนังสือใส่กับเป็นตาฟ้อนใส่แล้วเพราะว่า เนาะ โอ้
เฮ็ดให้เวทีกว้างขึ้นครับมีไฟสองอันนี้ขึ้น
ตัว กล่องใหญ่ดอกไผ่สารเลย <laughs> เอ้ย เอามาเอามา เดินไปตัวใหญ่ดูข้างหน้าอีกรอบนึง แล้วมาแล้วมาแล้ว เอา <laughs> เห็นไหม
ว่าไหนเนาะ
เห็นไปนั่น เห็นไปโอเคไป
โอเคแล้วนะครับ มีหยังเพิ่มเติมบ่ล่ะครับ
เอากระเชียมาเบิ้งนี่ละว่ามัน
ก็โอเคนะครับงาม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 ครับ
นะ นี่ทางนี้เอาสมมุติว่านี่ นี่เบิ้งนี่เป็นยังนี่ นี่คือทางนี้เนาะ
ครับผม
เอาทางพี่ เอาทางพี่มัน
มันไหวผมบอกเลยว่าไหนมันซ่าก็ได้ลงได้ก็ได้
ฮะ
มันไหวหมดบ่
บ่ไหวเนาะ นี่ละโอเคแล้วบ่ไหว
ครับครับครับ
ซ้ำนี่ละมาเบิ้ง
แต่ว่าในวิดีโออาจจะบ่งามนะตัวจริงเลยพี่น้องตัวจริงโอ้งามงามงาม
บ่มันต้องลดแสง ปิดเลยปิดเลย นี่ลดแสงลงเอา ในโทรศัพท์เห็นบ่เห็นบ่ ว่าโอเคเลย
จ้าบ่ครับ
เฮ้ยก็งามเลย เอาลดแสงเอาเนาะ ได้เลยล่ะ
ได้ไหมบ่ครับ
ได้
ผ่านเนาะ
ไม่งามเลยก่อน
บ่ต้องห่วงครับคันว่าบ่ติดบ่ได้ให้ติดซุมื้อแล้วก็ได้ครับบ่ได้ครับ
มันบ่ได้อยู่สูง
ฮะ
<laughs> อยู่ระดับใด
บ่ความหมายคือว่าไฟไหมครับ บ่ต้องย้านบ่ออกครับเอาไปออกซุมื้อเลย
ตัวนี้เบาเลยเนาะเฮ็ดง่ายนะ
เฮ็ดง่ายครับ
เอาสิเดี๋ยวตัวนั้น ไปต่อแขนให้มันยงง่ายๆเสียหน่อยนึง
อ๋อต่อแขนออกมา
ใส่ไปก่อน
ครับผมครับผม
แต่ว่าให้พูดละช่วงว่างเดี๋ยวเอา ให้มันซ้ำกัน แต่ว่าก็โอเคละฟอนต์ตัวเดียวกัน เฮ้ามาแล้วมาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ทีมงานป้ายไฟทีมงานป้ายไฟมาเลย
เฮ้ย เป็นไงดูผลงานด้วย
ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ไหม
ดีซี่เราสวยไหม
สวยแล้วไงแค่นี้แหละแต่ไม่รู้ว่าเวลาเสร็จนี้ต้องเอาลงเอาเก็บไหมหรือว่าใส่อยู่กับรถเลย
เดี๋ยวก็จะเอาฝาก ดูก่อนว่าฝากกับรถ เครื่องเสียงไปเลย แล้วก็มือทำตัวเกาะเด้อ
ก็ติดไว้อย่างนี้เลย
ยังคิดภาพบ่ออกเลยครับ
เกาะตัวเอ็ด เดี๋ยวจะบอกดอกเดี๋ยวจะเขียนให้เบิ่ง
โอ้ย นี่เดี๋ยวออกไปถามว่าผู้ใหญ่บ้านเรียกว่ามี
เดี๋ยวให้
FC เงินมาให้บอกบ้าเออ
ใคร
เดี๋ยวออกพูดแหม ไอเราก็รีบเดินมาเอ้า
เออ
พ่อเรียก เออพอดียุ่งกับชุดช่วยแดนเซอร์เอาชุดกันอยู่
เอาโอเค
ครับผมครับผม
พากันเฮ็ดหยัง
ฮะ
เฮ็ดหยังก่อน
เฮ็ดน้ำมันเฮ็ดทั่วไปครับมีหยังก็ใช้บริ
เออเดี๋ยวจะเอื้อนดอกโอเค ว้าวหาแล้วผู้ตรวจงาน
มีแต่ของลูกอะจะได้ขึ้นเล่นตลกต่อ
แน่นั่นนะ <laughs> โอ้
สอนงานสอนงาน
โอ้หน้าที่ตลกต่อ อ๋อวันนี้เขามี
ครับผม
วันนี้มีตลกอีก
มีเล่นเหมือนชุดเดิมเหมือนที่เราไลฟ์สดวันนั้น
เออเอาโอเค เอาค่อยว่ากัน
พอดีก็ช่วยคุณบัลลาเมียเอาชุดมาให้ นู่นนะอยู่ใต้เวทีน่ะเสร็จแล้ว
โอ้
ช่วยก็เลือกชุดช่วยมันเก็บเอาของอะไรยกช่วยยกของยกมาให้ เสร็จแล้วก็เลยช่วยเขาดูชุด
เออเอามีอะไรทำก็ทำไป
มีอะไรก็เรียกได้ครับพ่อ
ตามหน้าที่โอเคโอเครู้สิ <laughs> เอาพี่น้องติดตามนะครับ นี่คือเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมสำหรับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินในฤดูกาลนี้ครับนี่คือรูปแบบนะครับป้ายไฟตัวหนังสือที่เฮามีส่วนประกอบนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมในคลิปนี้ครับ เอากระคงสิลาพระจากพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้พอกันในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับและสวัสดีครับ